กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่อง วิไลให้โชคทุกท่าน เอาครับรัฐบาลประกาศผลครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC ที่โชคที่หมานนะครับใส่ ปีใหม่ไทยก็คือเทศกาลสงกรานต์นะครับ รีบๆจังหน่อยนะครับ หลังจากรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดวิไลก็เดินทางเพิ่งกลับมาจาก อำเภอกูแก้วนะครับไปส่งบ่าวกุ้งนะครับเพิ่นไปทำงาน นะครับ กลับมาแบบด่วนๆกับพอดีมาถึงบ้านนะครับ รัฐบาลก็ประกาศผลเป็นที่เรียบร้อย แนวทางวันนี้นะครับ FC แนวทาง 16 เมษายนครับ 2567 นะครับ ชุดบน นะครับ 943 598 943 598 สามดังคักดังแน่นะครับ แต่ว่า บาปสุดท้าย พระเอกตายตอนจบนะครับก็คือ สามารถแห้งอีหลีนะครับ ตามแอดวิไลสรุปเอาบ่เป็นหยังนะครับ ให้กำลังใจกันไป ขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึงสำหรับผู้โชคผู้หมานะครับล่างนะครับก็คือ 79 คลิปนี้นะครับ หลังจากรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางแอดวิไล สีมาสรุป คลิป นี่แอดวิไลเคยบอกว่าอยากให้ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ อยากให้เบิ่งว่า สำนักใด ที่ น่าติดตามกันต่อไป เอาแนวทางตัวเลขครับ มีเขามีหลุดเป็นธรรมดา เฮาก็ให้กำลังใจกันไปครับสำหรับตัวเลขแนวทางสำนักที่หลุดนะครับ แล้วก็เฮาขอแสดงความยินดีกับสำนักที่เขานะครับ มีสำนักใดแน่ เฮามาติดตามกันครับเฮามาติดตาม ก็คือแอดวิไลบอกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับคลิปแบบนี้คลิปสรุปแบบนี้ อยากให้ FC เฮาได้ฮู้ได้เห็นกัน สำนักใดเขาแน่นะครับสำนักใดที่บ่เขาเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นต่อไปนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดเป็นธรรมดา แต่ว่าแนวทางตัวเลขชุดดับของพ่อกล้วยนะครับแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้ว เอาอยู่นะครับ FC งวดนี้นะครับก็ถือว่าเอาอยู่อีกรอบหนึง16นะครับเมษายน ถือว่าอยู่นะครับ ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอา เข้ากับติดตามกันต่อไปสำหรับ FC ที่เราค่อยชุดเล็กดับพ่อกล้วย เดี๋ยวทางแอดวิไลติดตามให้กันต่อไป นะครับ มาเบิ่งครับ ทางแอดวิไลสิไปเร็วจักหน่อยนะครับ มาเบิ่งว่าสำนักใดแน่เข่าเพราะว่าสิเป็นสุดจับคู่ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งนะครับเข้ามาเบิ่งกันว่าสำนักใดน่าติดตามกันต่อไป ครับว่าเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับเริ่มจากสำนักแรกเลยนะครับ ชุดล่างนะครับ ของคุณพ่อเซียนระยองนะครับ7กับ9กอดข้อกันมานะครับ FC ก็คือชุดล่างนะครับแตก79คุณพ่อเซียนระยองเน้นๆให้ครับ9794นะครับแล้วก็คุณพ่อก็บอกว่าเน้นๆเลยปรากฏว่า79นะครับFC เบิ่งให้ดี7997คักบอนะครับน่าติดตามนี่คือ สรุปไปเบิ่งสำนักที่เข่าที่แตกนะครับคุณพ่อเซียนระยองชุดล่างนะครับเน้นๆเลย2คู่แข็งๆเอามาเบิ่งสำนักต่อไป นะครับเจ๊สวนยางนะครับเป็นชุดเต็มของเพิ่น แนวทางบนล่างครับ แนวทางบนล่างครับเจสวนยางเข้าเต็มๆตัวตรงพร้อมเลยนะครับเจสวนยาง98นี่ครับ แนวทางของเจสวนยางเป็นบนล่างนะครับ FC เบิ่งให้ดีนะครับ บางท่านก็มีดราม่าว่าถ้าหลังรัฐบาลประกาศผลแล้วแตกตลอดปฏิว่า เฮาเอามาสำนักที่แตกนะครับ FC สำนักที่บ่แตกก็บ่รู้ว่าสิเอามาสรุปเพียงหยัง FC บางท่านก็คอมเมนต์มานะครับ ต้องเบิ่งคลิปนี้นำพร้อมนะครับ แล้วก็เบิ่งคลิปย้อนหลังนำเจสวนยางเข้าชุดเต็มนะครับเข้าชุดเต็มก็คือ98ตรงๆเพราะว่าแนวทางของเจสวนยางเป็นบนล่างนะครับผ่านไป ต่อมานะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของ ล็อกอ้อเนาะ ของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีล็อกอ้อเนาะ เข้าชุดล่างก็คือ79ตรงๆนี่ครับ FC เบิ่งให้ดีนะครับฝากแชร์นะครับ FC แอดวิไลอยากให้แชร์คลิปสรุปนะครับไปให้ FC ทั้งช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน เฮาสิได้เป็นบรรทัดฐานต่อไปว่าสำนักใดเข้าแน่บ่เข้าแน่แล้วก็เฮาสิได้รู้ว่าปฏิบัติว่าแอดวิไลเอามาด่ามาบ่แม่นนะครับต้องเบิ่งคลิปสรุปนำ ล็อกอเนาะล่างนะครับของคุณพ่อเซียนเอเฮเข่าเด้อครับ79ตรงๆ ผ่านไปนะครับไปเร็วนะครับไปเร็ว ต่อมาเจ๊ใหญ่สวนทุเรียนนะครับเลขวิ่งนะครับเจ๊ใหญ่สวนทุเรียน ก็คือแนวทาง598นะครับบน598นะครับแนวทางเป็นบนล่าง ไฟดับนะครับ FC ชัดเจนบ่น้อ ไฟดับนะครับ FC นะครับไฟดับนะต้องเปิดแฟลชช่วย ไฟดับนะครับฝ้าห้องข้างนอกน่าจะมีฝนตกปรากฏว่า8มาเด้อครับเลขวิ่งของเจ๊ใหญ่สวนทุเรียนบ่พลาดอีกแล้วครับ FC เป็นงวดที่ 4 ติดแล้วบ่นี่ครับเจใหญ่สวนทุเรียนครับ8มาเต็มๆแนวทาง 98 นะครับไปเร็วนะต่อมาสายเจ้ามือนี่ครับที่เด็ดคือกัน วิ่งบนล่าง 9 กับ 0แนวทางแตก 98 กับปรากฏว่า 9 มาเต็มๆนะครับเอา สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอ้าวไฟดับนะครับ FC ไฟดับเด้อครับแอดวิไลได้เปิดแฟลชกล่องซอยชัดเจนบ่ ต่อมานะครับป้าแววเลขวิ่งนะครับ 7 กับ 8 แนวทางเป็นบนล่าง นะครับแนวทางเป็นบนล่าง นะครับน่าเสียดาย นะครับ มานะครับมาชุดประกบคู่รุดไปถ้า8มานะครับ FC ป้าแวว นะครับติดตามอีกสำนักหนึ่ง ต่อมาแนวทางของแอดวิไลชุดล่างนะครับ FC เห็นบ่10ล่าง10ล่างนะครับ7กับ9กอดข้อกันมานะครับ10 7กับ9นี่เป็นชุดล่างของแอดวิไลนะครับแล้วก็98มาอยู่ชุดล่างนี่ครับเห็นบ่98มาอยู่ล่างนะครับเพราะว่าบนแตก98นะครับแต่ว่าหลัก10แอดวิไลกอดข้อกันมานะครับแนวทาง79นะครับกอดข้อกันมาเลย นะครับติดตามกันต่อไปนะครับเอามาสรุปให้เบิ่งโอ้ยไฟดับชัดเจนอยู่หรอกเนาะครับ FC ไฟก็ดับ ต่อมาแนวทางของแอดวิไลคือกันนะครับชุดบน นะครับ แนวทาง598หลักหน่วยก็คือ8เข้านะครับ8กับ9อยู่น้ำกันครับ FC ก็คือกันครับชุดล่างเลย8เข้าเด้อครับ8มาหลักหน่วย มาให้เห็นอยู่5บนแต่ว่าไปอยู่หลักร้อยนะครับนี่10บนแต่ว่าไปอยู่หลักร้อยนะครับหาเคลื่อนไปอยู่หลักร้อยแนวทางก็คือแตก598 598นะครับ สรุปให้กันเบิ่งนะครับ ต่อมาคนเมืองเพชรนะครับวิ่งบนอย่างเดียวของคนเมืองเพชรนะครับปรากฏว่า เพิ่นมักทั้งสองตัวนะครับกับปรากฏว่า8มา8เขาวิ่นนะครับเหล็กวิ่งบน นะครับ แนวทางของคนเมืองเพชรเฮากับติดตามกันต่อไป ไฟก็ดับ ของคุณพ่อเซียนระยองนะครับถือว่ามาบนล่างเลยนะครับล่างนี่เข้าตรงๆเลยก็คือเกตเก้า นะครับเกตเก้าตรงๆแล้วบนมาตัวใดนะครับ FC บนมา วิ่งครับเขา 8มาหลักหน่วย เสียดายครับ FC เห็นไหม87ก็มีนะครับ83ก็มี บ่มีแต่98นะครับชุดบนน่าเสียดายแต่ว่าเลขวิ่งของคุณพ่อเข้านะครับสรุปแล้วของคุณพ่อเสียระย่อง วิ่งบนเข้าล่างเข้าตัวตรง79นะครับต่อไปครับสายด่วนเพชรบูรณ์ครับ สายด่วนเพชรบูรณ์นะครับ FC เลขวิ่งของเพิ่นนะครับหามาหลักร้อยนะครับ FC วิ่ง3กับ5 5มาหลักร้อยนะครับสายด่วนเพชรบูรณ์ก็ติดตามกันไป เพราะว่าเลขแนวทางของเพิ่นมันบ่หลายคู่บ่หลายตัวน่าติดตามมากนะครับ ต่อไปหวยคนธรรมดานะครับ FC เคลื่อนหลักอีกแล้วนะครับเก้าก็มี นะครับหน่วยบนแต่ว่าไปอยู่หลัก10 8 10บน แต่ว่า8มาอยู่หลักหน่วยนะครับ FC สลับกันเอาไงนี่ครับ สลับกันแบบนี้ น่าติดตามนะครับ ตามที่จริงของเพิ่นมีเบิดเลยครับ FC เห็นบ่5ก็มี9ก็มี8ก็มีครับเพราะว่าแนวทางแตก5 9 8เข้าก็ติดตามกันต่อไป ต่อไปแนวทางของตามิ่งนะครับเปิดตัวครั้งแรกเลยเลขติดบนอย่างเดียว15งวดติด แล้วก็ งวดนี้เป็นงวดที่16เอา FC จื้อไว้นะครับแอดวิไลเคยทำคลิปลงไปแล้ว ถ้าแตกงวด16เมษายนก็คือเป็นงวดที่16ติด
บ่มีผลเลยในตาราง บ่เข้า บ่เข้า
ติดบนนะครับก็คือ5มาหลักร้อยนะครับ
ใส่ตัว
มันเป็นเลขติดนะครับไม่ใช่เลขวิ่ง มานะครับปรากฏว่าหามานะครับเพราะว่าแนวทางแตก5 9 8เป็นงวดที่16ติดนะครับเอาติดตามกันต่อไป เลขติดบนของตามิ่งนะครับ มาให้เห็นอีหลีนะครับต่อไปเลขประมูลสายพ่อสีเทพนะครับแนวทางบนล่าง หากมาหลักร้อยนะครับเลขวิ่งนะครับฟันเม็ดเดียว5มาหลักร้อย บางคนหมายถึงว่าโอ้หลักร้อยเก่ามาโชว์เห็นว่าก็ถือว่ามันมานะครับ FC เพราะว่ามาอยู่แล้ว หน่วย10ร้อยนี่ถือว่ามานะครับ FC ต่อไปวิ่งล่าง นะครับเป็นแนวทางของปูหาเก่าซีเลขวิ่ง3กับหาหลุดแต่ว่าเลขติดล่าง แนวทางล่างแตก79ปรากฏว่าเลขติดนี่มาอยู่นะครับ FC 7มานะครับ7มาเด้อสำหรับเลขติดล่างของปูหาเก่าซี ก็ติดตามกันต่อไป ต่อไปปูเรื่องนกทานะครับแอดวิไลคือเว้า ที่เพิ่นหายตัวไปนะครับเพิ่นกลับมาแล้วปูเลิงนกทาติดล่างมาอีหลีนะครับ FC กลับมางวดนี้แตกเลยก็คือ7มานะครับก็คือล่างแตก7เก้า มาให้เห็นนะครับ ติดล่างของปู่เรืองนกทา เอาครับมาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน หลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลตอนนี้ไฟดับนะครับ FC แอดวิไลได้เปิดแฟลชกล่องเบิงFC คือจะเห็นตัวหนังสือตัวเลขแนวทางกันอยู่นะครับ เอามาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เอาจากล่ากันไปนะครับ อากาศอบร้อนอบเบาข้างนอกเป็นล่มพร้อมนะครับ จากล่ากันไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานอีกรอบหนึ่งและก็สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็ติดตามกันต่อไป ต่อครับต่อไปเป็นงวด 1 พฤษภาคมนะครับเข้ามาติดตามกันต่อไปสำหรับแนวทางเอามาสรุปให้ฟังกัน ฝากแชร์เด้อครับ ฝากแชร์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ